เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมเราทำงานอยู่ทุกวัน เงินเดือนเราก็ขึ้นทุกปี และบางคนก็ยังมีรายได้เสริมเข้ามาด้วย แต่ทำไมเราถึงไม่มีเงินเก็บสักที แถมบางเดือนเงินเราก็ไม่พอใช้ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่มีเงินนะคะ แต่มันเป็นการที่เราใช้เงินไม่เป็นต่างหากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์กิ๊บเก๋เซย์ไฮ ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมคะ ที่ทุกเดือนเงินเดือนเราออกมา แต่มันก็เหมือนหายวับไปกับตา มีการจ่ายนั่นจ่ายนี่ จนในบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเงินมันไหลออกไปไหนหมด แล้วพอถึงวันที่เราจำเป็นจะต้องใช้เงินจริงๆ เรากลับไม่มีเงินใช้ วันนี้กิ๊บเก๋ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องกฎการใช้เงินให้เป็นค่ะ เป็นกฎง่ายๆที่เราสามารถทำได้ และมันจะช่วยลดปัญหาในการช็อตเงิน ในการที่เราหมุนเงินไม่ทัน หลายๆคนอาจจะมองว่าต้องมีรายได้เยอะๆ เงินเราถึงจะมีเยอะ แต่การที่เรามีเงินใช้ไม่ขาดมือ มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เราหาเงินมาได้มากแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถจัดการเงินของเรา บริหารจัดการเงินของเราให้เป็นได้อย่างไรต่างหากค่ะ บางคนรายได้น้อยแต่เขาก็ยังมีเงินเก็บ แต่บางคนมีรายได้มาก แต่เดือนหนึ่งแทบจะไม่เหลือเลย ความลับของคนที่มีเงินเก็บนั้นเขาคืออะไร คำตอบง่ายๆของหลายๆคนเลยค่ะ เขามีกฎในการใช้เงินของตัวเองค่ะ ซึ่งกฎการใช้เงินแต่ละคนนั้นอาจจะมีความแตกต่างกัน แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีกฎในการใช้เงินเป็นของตัวเองหรือยัง ถ้ายัง วันนี้กิ๊บเก๋ก็จะมาสร้างกฎง่ายๆ ที่อาจจะเหมาะกับคุณผู้ฟัง เป็นกฎที่ทำให้เรามีเงินใช้ไม่ขาดมือ วันนี้กิ๊บเก๋ก็มีหกกฎเหล็กสั้นๆนะคะ ที่คิดว่าคุณผู้ฟังสามารถทำได้ ในบางคนอาจจะทำได้ทั้งหกข้อ แต่บางคนอาจจะเลือกได้หนึ่งข้อหรือสองข้อก็ได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กับหกกฎเหล็กนั้นเลยนะคะ เรามาเริ่มกับกฎเหล็กข้อแรกนะคะ ข้อแรกนี้กิ๊บเก๋ขอตั้งว่าเป็นกฎสามส่วน โดยเราจะแบ่งรายได้ของเราออกมาเป็นระบบนะคะ โดยแบ่งออกมาเป็นสามส่วน เป็นกฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ สามส่วนนี้ก็คือการแบ่งรายได้ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ประจำ รายได้เสริม ให้คุณผู้ฟังตั้งกฎเหล็กนี้ออกมา โดยรายได้ของเรานำมารวมกันทั้งหมด แล้วก็แบ่งออกมาเป็นสามส่วน ส่วนแรกจะเป็นส่วนที่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเป็นค่าใช้จ่ายประจำ ค่าใช้จ่ายที่มีความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้าน ค่ารถ ค่าอาหาร ค่าเดินทาง และหนี้สินที่เราจะต้องชำระทุกเดือน จะให้อยู่ในกฎ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ ต่อมาส่วนที่สอง เป็นส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไว้ใช้สำหรับความสุขของเรา การใช้เงินส่วนตัว ซื้อของที่เราอยากได้ในแต่ละเดือน โดยที่ไม่ไปเบียดเบียนกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องใช้จ่ายจำเป็นค่ะ และส่วนที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนของการออมและการลงทุนเพื่ออนาคตของเรา ส่วนที่สามนี้ถึงแม้ว่าจะแบ่งเปอร์เซ็นต์เพียงเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญนะคะ เพราะเป็นส่วนที่ทำให้เรามีเงินเหลือใช้ และถ้าเรารู้จักเลือกลงทุน และบริหารจัดการการเงินได้ดี ส่วนนี้ก็จะมีเงินงอกเงยขึ้นมาค่ะ และนี่ก็เป็นกฎสามส่วนกฎเหล็กข้อแรก ที่จะทำให้เรามีเงินใช้ไม่ขาดมือค่ะ ทริคง่ายๆของการแบ่งกฎสามส่วนนะคะ คุณผู้ฟังไม่จำเป็นที่จะต้องทำตาม ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ หากเรามีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอยู่มาก เราอาจจะตั้งส่วนแรกไว้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ต้องยอมนะคะ กับการซื้อของหรือการซื้อความสุขของเราอาจจะต้องลดลงมา หรืออาจจะออมน้อยลง แต่ในการปรับสัดส่วนนี้เราสามารถยืดหยุ่นและเพิ่มได้ ขึ้นอยู่กับคุณผู้ฟังว่าจะตั้งกฎสามส่วนนี้อยู่ที่เปอร์เซ็นต์แต่ละส่วนเท่าไหร่ค่ะ ถือว่าเป็นกฎเหล็กที่ใช้ได้ดี ใช้ได้ผล และทำให้เรามีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ด้วยค่ะ ต่อมากฎเหล็กข้อที่สอง กฎการบันทึกรายรับรายจ่าย การบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เรารู้ว่าเราใช้ชีวิตยังไง ใช้จ่ายเงินยังไง รู้ว่าเงินมันไปจมอยู่ตรงไหน หลายคนบอกว่าแต่ละเดือนนั้นเราอาจจะใช้เงินไม่เยอะ แต่ว่าเงินของเรามันไม่เหลือเลย คุณผู้ฟังลองใช้เวลาหนึ่งเดือนนะคะ ในการเริ่มบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ อาจจะหาสมุดโน้ตสักเล่ม หรืออาจจะใช้แอปพลิเคชันช่วยในการจดบันทึกรายรับรายจ่าย ที่สำคัญเราจะต้องมีวินัย และก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าเราจะมีรายรับเข้ามาเท่าไหร่ มีรายจ่ายอะไรบ้าง เราจะต้องจดบันทึกทุกครั้ง และทริคง่ายๆในการที่จะทำให้เรามีเงินเหลือใช้นะคะ ให้เราลองจดบันทึกก่อนการใช้จ่ายจริงดูสักหนึ่งนาทีถึงสองนาทีค่ะ จะช่วยให้เราเห็นพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินของเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ว่าเราซื้อของที่จำเป็น หรือว่าของนั้นมันเป็นของฟุ่มเฟือย กฎข้อนี้สำหรับกิ๊บเก๋แล้วถือว่ามีความจำเป็นอย่างมากค่ะ เพราะกิ๊บเก๋สามารถลดรายจ่ายได้จากการจดบันทึกรายรับรายจ่ายนี่แหละค่ะ ทำให้เรามองเห็นได้ว่าสิ่งของที่เราซื้อมาบางทีมันไม่ได้มีความจำเป็นกับชีวิตเราในช่วงนั้นเลย เราอาจจะรออีกสักหน่อย มันก็ทำให้เงินในกระเป๋าเราเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ต่อมากฎเหล็กข้อที่สาม กฎการสร้างวินัยให้กับตัวเอง โดยการหยอดกระปุกอัตโนมัติ กฎการหยอดกระปุกอัตโนมัติ นั่นก็คือกฎการออมละค่ะ เพราะการออมถือว่าเป็นการสร้างนิสัยที่ดีทางด้านการเงิน และสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับใครหลายๆคนนะคะ อาจจะบอกว่าขอใช้เงินก่อนได้ไหม ถ้าเหลือแล้วถึงจะเก็บออม แต่เคล็ดลับของคนที่มีเงินใช้ไม่ขาดมือ นั่นก็คือเขาจะออมเงินก่อนที่จะใช้จ่ายค่ะ และเมื่อออมแล้ว เขาก็จะต้องบอกว่าเงินนี้เขาก็ถือว่าเป็นการฝากลืม หรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งที่จะไม่ต้องไปคิดถึงมัน ก็จะช่วยให้การออมของเรานั้นสำเร็จนะคะ และกฎการหยอดกระปุกอัตโนมัติ นั่นก็คือให้เราหยอดทุกครั้งที่มีรายได้เข้ามา หรืออาจจะเป็นการหักบัญชีอัตโนมัติเมื่อเงินเดือนเราเข้า การหยอดกระปุกอัตโนมัติ ในครั้งแรกๆ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะคะ แต่ถ้าเราหยอดไปจนเรารู้สึกเคยชินแล้ว มันจะกลายเป็นนิสัยที่ดี และเราก็จะรู้เลยว่า พอเงินเราเข้ามาแล้ว เงินนี้ก็จะถูกหักออกไปเพื่ออนาคตที่ดีของเราค่ะ ต่อมากฎข้อที่สี่ กฎการเลือกใช้ให้เป็น ให้รู้ว่าอะไรคือ want อะไรคือ need want ก็คือความต้องการ ส่วน need ก็คือความจำเป็น มันก็เป็นคำตอบอยู่ในตัวแล้วค่ะ ว่าอะไรที่เราต้องการ และอะไรที่มันจำเป็นจริงๆ ดังนั้น เวลาที่คุณผู้ฟังจะซื้ออะไร ให้ถามตัวเองอยู่สองข้อนี้ละค่ะ ว่ามันเป็นความต้องการของเรา หรือว่ามันจำเป็น หรือเราจะต้องใช้ตอนนั้นจริงๆ กฎข้อนี้ให้เราลองตั้งสติ แล้วคิดก่อนที่จะใช้จ่ายออกไป ถามกับตัวเองทุกครั้ง ก่อนที่เราจะซื้ออะไรที่มันเป็นของฟุ่มเฟือย การถามตัวเองก่อนซื้อทุกครั้งว่ามันจำเป็นจริงๆไหม มันจะช่วยทำให้เงินในกระเป๋าของเราไม่หลุดลอยออกไปง่ายๆค่ะ ต่อมากฎข้อที่ห้า กฎการสร้างรายได้เสริม เงินของเราจะต้องไม่หยุดนิ่งที่รายได้ประจำเพียงอย่างเดียว ในยุคนี้โอกาสในการหารายได้เสริมนั้นมันมีมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ การเป็นฟรีแลนซ์ในสิ่งที่เรารักและเราถนัด หรือการเป็นนายหน้าขายของออนไลน์ หรือแม้แต่การที่เรานำเงินออมของเรา หรือเราจะแบ่งเงินออกไปลงทุนเพียงเล็กน้อยๆ อาจจะไปลงทุนในหุ้น ลงทุนในกองทุนรวม ลงทุนในสลากหรือตราสารหนี้ เพียงเท่านี้เราก็มีรายได้จากเดิมขึ้นมาแล้วค่ะ ในยุคนี้งานประจำเพียงอย่างเดียวมันไม่รอดแล้วนะคะ ดังนั้นกฎข้อนี้เราต้องมองหาโอกาสในการเพิ่มรายได้ให้กับเรา ให้มองหาจากสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราถนัด แล้วศึกษาก่อนที่เราจะทำรายได้นั้นเพิ่มขึ้นมา กฎข้อนี้ไม่ได้จำกัดเพศ ไม่ได้จำกัดอายุ และไม่ได้จำกัดวัย เพียงแต่คุณต้องมีความตั้งใจที่จะลงมือทำ ให้ลองมองหาโอกาสจากสิ่งที่คุณชอบดูนะคะ และกฎข้อที่หก กฎนี้จะทำให้ทุกกฎนั้นสำเร็จได้ นั่นก็คือกฎในการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ให้เราถามตัวเองว่า เรามีชีวิตในการทำงานนี้เพื่ออะไร เราจะออมเงินไปเพื่ออะไร เรามีเป้าหมายในการใช้ชีวิตในอนาคตนั้นเป็นอย่างไร และในวัยเกษียณนั้นเราต้องการมีชีวิตแบบไหน เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว เราจะรู้เลยว่าทุกวันนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่ออนาคตของเรา คนที่ออมเงินหรือคนที่รู้จักการนำเงินไปลงทุนเพื่อให้เงินงอกเงย มักจะเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน หลายๆคนอาจจะเป็นเป้าหมายระยะสั้น อาจจะบอกว่าอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวต่างประเทศ อาจจะออมเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท ใช้เวลาหนึ่งปีก็จะเก็บได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็จะสามารถพาลูกๆ หรือพาครอบครัวคนที่รัก สามารถไปกินไปเที่ยวได้ นี่ก็เป็นการตั้งเป้าหมายระยะสั้นเพื่อความสุข บางคนอาจจะเป็นการตั้งเป้าหมายในยามเกษียณ ว่าเราจะต้องใช้ชีวิตในบั้นปลายแบบไม่เดือดร้อน ไม่มีหนี้สิน ก็จะมีการเก็บออม โดยตั้งเป้าหมายว่าในหนึ่งปีจะต้องเก็บเท่าไหร่ และก็จะเป็นการปลดหนี้ไปเรื่อยๆ และไม่สร้างหนี้เพิ่ม นี่ก็เป็นตัวอย่างของการมีเป้าหมายของแต่ละคนค่ะ ทริคในการทำกฎเหล็กข้อที่หกนี้ ให้เรามีเป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะกลาง และเป้าหมายระยะยาว เป้าหมายระยะสั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาภายในหนึ่งปี เป้าหมายระยะกลางอาจจะเป็นช่วงเวลาภายในห้าปี และเป้าหมายระยะยาว คือเป้าหมายในการอยู่อย่างมีความสุขในบั้นปลายชีวิตของเรา หากเรามองว่าเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่เกินไป ลองซอยเป้าหมายเป็นเล็กๆ ทำให้สำเร็จทีละเป้าหมาย กฎเหล็กข้อนี้ก็จะทำให้คุณมีความสุขและมีเงินใช้ไม่ขาดมือได้ค่ะ และนี่ก็เป็นหกกฎเหล็กในการที่จะทำให้เรามีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไม่ว่าจะเป็นกฎสามส่วน กฎการบันทึกรายรับรายจ่าย กฎการหยอดกระปุกอัตโนมัติ กฎในการตั้งคำถามว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องการ อะไรคือสิ่งที่จำเป็น กฎการสร้างรายได้เสริม และกฎในการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน แต่ละกฎเหล็กนั้นมันไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เราจะต้องใช้ชีวิตลำบากขึ้น จะต้องประหยัดและอดทนทุกอย่างเพื่อจะเก็บเงิน แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องกำหนดในชีวิตของเราว่า เงินนั้นมันจะทำให้เรามีความสุขไหม แทนที่เราจะต้องทำงานเพื่อเงินตลอดเวลา เราควรจะให้เงินนั้นมาทำให้เรามีความสุขจะดีกว่าค่ะ หก กฎเหล็กนี้ก็เป็น หก กฎเหล็กง่ายๆ ที่ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไร เพียงใช้ความตั้งใจและความมุ่งมั่นของคุณผู้ฟังนะคะ ที่สำคัญ คุณผู้ฟังต้องเลือกกฎที่เหมาะกับตัวเรา ไม่ทำให้เราอึดอัด และสามารถทำได้อย่างมีความสุขค่ะ บางคนอาจจะเริ่มออมที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะเริ่มออมที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนอาจจะมองหารายได้เสริมก่อน หรือบางคนขอแค่ทำบันทึกรายรับรายจ่ายก่อน ไม่ว่าคุณจะเลือกวิธีไหน เพียงแค่เริ่มต้นในวันนี้ คุณก็กำลังสร้างอนาคตทางการเงินที่ดีให้กับตัวคุณเองแล้วค่ะ คุณผู้ฟังหากฎเหล็กที่เหมาะกับตัวเองได้หรือยังคะ กิ๊บเก๋ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆทางด้านการเงินในแบบฉบับของกิ๊บเก๋ที่มาเซฮายค่ะ แนวคิดเหล่านี้ก็เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของกิ๊บเก๋ ที่จะขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังมีกฎเหล็กใช้ในการใช้ชีวิตนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ